ร้ายกาจ
เอ้ยใช
ร้ายกา
่
จ
อร่อยมากค่ะ อร่อยมาก
อ่ะนี่นี่นี่ก็ต้องบอกว่านะนะนายมีไอ้นั่นเหรอไอ้นั่นน่ะ
อะ
อะไรอ่ะ
ฉันมีไข่ ไข่เจียว
อย่าอย่าเว้นวรรค
อ้าว จะโอเค
อย่าอย่าเว้นวรรคสิ
โอเค โอเค
ไข่เจียวก็ไข่เจียวเธออย่ามาไข่แล้วเว้นวรรคแล้วเจียว
เออ ไม่ก็เมื่อกี้กำลังคิดไงว่าจะตอบว่าไข่ออมเล็ตหรือว่าไข่เจียว <laughs>
เธอจะเว้นวรรคแบบนี้ไม่ได้
แต่ไม่ต้องห่วงแล้วพี่ชอบชอบทานไข่ค่ะ
ไม่ดีไม่ดีขึ้นเลย
ทำรายการน่ะเฮ้ยเล่นมุกอะไรไปอ่ะ บอก Lafy ด้วยดิอย่าปล่อย Lafy เหงา <laughs>
อืมคือเมื่อกี้นี้ Lafy แค่ เอ่อ เว้นวรรคได้ถูกจังหวะมากเกินไปหน่อย
อ่า
หนูขอกินน้ำก่อนนะคะ
อืม
เฮ้ยแสดงว่า Lafy ทำดีแล้วใช่ไหม
เออเออ
ลาฟี่เล่นมุกเก่งใช่ป่ะถ้างั้นอ่ะใช่ไหมใช่ไหม
อืมเก่งเก่งจ้ะเก่ง
เฮ้ ยโอเค
เก่งมากเก่งมากอ่ะฮะ
เฮ้ยสมกับเป็น Lafy ผู้ยิ่งใหญ่
โอ้ยไม่รู้น่าจะดีกว่าใช่ใช่ไม่รู้น่าจะดีกว่า
เมื่อกี้หนูเกือบสำลักน้ำถ้าเกิดว่าเนี่ยไอ้ยไม่ใช่สิ
放送。本当に久しぶり。さんかげつ。よし、やっていこう。家探そうか。ど、どっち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 逆どっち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 え、逆。あ、あー。